ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมคือเก่านี่ล่ะเด้อครับเด้อ อันนี้พามาเบิ่งหนานบักพริกอีกหนานหนึ่งนะครับ หนานนี้เป็นหนานกล้าใหม่ เพราะว่าหนานก่อนหน้านี้นี่ มันลวกนะครับ แล้วมันบ่ได้เกิด มันบ่เกิดหลาย มันบ่เป็นตาพอนะครับ อันนี้ นี่ครับ สามหนานนี่ หนานที่สี่เป็นของพี่น้องครับ อยู่ข้างกัน นี่ครับ ยาวไปฮอดพู้นเลย งามบ่ พอปลูกอีหลีเหรอวะนี่ พอดีเลย ส่ำนี่แหละ ต้นกล้าส่ำนี่แหละ พอดี บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อย นี่ครับ หดคือเก่านี่แหละ ผู้เก่าเนี่ยละหด
ใส่ปุ๋ยหยังไป
บ่ได้ใส่ บ่ทันได้ใส่จักเทื่ออยู่
บ่ใส่ดอก เรา
มันคือเป็นจั่งซี้สิ น้ำท่วมอยู่ดอก
เออ เราใส่แต่ตอนพุ้นล่ะ ตอนน้อยๆ บ่ทันได้นั่นพุ้น
มันคืองัวน่ะ
เออ ก็นั่นล่ะ เราใส่แต่ตอนพุ้นแล้ว คันใส่ขี้งัวก็เป็นจั่งซี้แหละ มันบ่ยุบ
ปุ๋ย แต่บ่ได้ว่าฝุ่น ฝุ่นมัน เออ ฝุ่นน่ะใส่แล้ว แต่ว่าปุ๋ยบ่ทันได้ใส่
ปุ๋ยเขาไม่ใส่อยู่แล้ว จะใส่ทำไม ใส่มันก็รั่วตั๊ว
อยู่ นั่น ก่อน กูจะเบิ่ง นั่นต่างหาก ดินมันพังลง
นี่ น้ำมันย้อยนี่ น้ำมันย้อย คันอย่างนั้นก็สิ ลาวก็สิหดอยู่ล่ะ แต่ว่าหดยามสิเอาปลูก อุ้ย แม่ อันนี้เพิ่งขึ้น นี่ครับ นี่ต้นน้อยๆ นี่ ออกใบสองใบสามหนึ่ง หมู่ พุ้นน่ะ หมู่นี่ใหญ่หมดแล้วเพีย อันนี้หมู่ใหญ่หมดแล้ว อันนี้มันเพิ่งเกิดนี่ จุ่มกันเลย หนานนี่สิรุ่นหมู่มั้งครับนี่ หนานนี่ อันนี้ของพี่น้องอยู่ข้างกันครับ มันเอามากล้า ขอกล้านำ โอ้ งามเลยตัวนี้ โอ้ งามแฮง งาม งาม นี่ครับ อันนี้ สามหนานเลยครับนี่ ถ้าเป็นหนานที่ก่อนหน้านี้เนาะ หนานนั้นมันลวก ย้อนว่าเฮาเอาฝุ่นขี้ไก่ใส่มันก็เลยลวก มันเค็มโพด หน้านี้เราเอาฝุ่นขี้งัวใส่ ฝุ่นขี้งัวมันจะเฮ็ดให้เขียวตลอด บ่เร่งให้เร็ว มันเพราะมันบ่เค็มหลาย ฝุ่นขี้หมู ฝุ่นขี้ไก่มันจะเค็มแรง เค็มแรงกว่าหมู่ก็คือฝุ่นขี้หมู ขี้ไก่
ว่าที่บ่มีอ่านแล้วมันอยู่เตย
เค็มแรงกว่าหมู่คือฝุ่นขี้ไก่ ขี้หมูก็รองลงมาขี้หมู แล้วจะเป็นขี้งัว ฝุ่นขี้
นี่มันมาทีคัก
มันเพิ่งเกิด เบิ่งโลดมีแต่ต้นน้อยน้อย อันนั้นน่ะที่มึงเห็นน่ะมันเพิ่งเกิด เบิ่งหมู่เขาใหญ่หมดแล้ว ใบบักเขือบักเข้แล้ว
ม่วนก็แล้ว ชอบปลูกเลย
เอามันคือเป็นแหว่งอยู่นั่นไป คนละพันธุ์บ่
มันบ่สุดกันคนลำพัด
อ๋อเหรอ แต่ว่าจุ่มนั่นน่ะงาม แปลงที่สอง นั่นน่ะเขียวอุ่มลุ่มอยู่ ใบอุลัวอยู่ ใส่ปุ๋ยอีก คันเอาน้ำปุ๋ยหดน่ะ พอดีกับตัดยอด ส่ำนี้ล่ะพอดีมันจั่งแข็ง อันนี้ก็สิปลูกล่ะ นี่ครับ <coughs> การที่เราใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยยามเราหว่านกล้าจั่งซี้นะครับ คันเราใส่พวกปุ๋ยขี้หมู มันก็ใส่ได้อยู่ ใส่ตอนที่มันต้นใหญ่ประมาณนี้แล้ว หรือต้นมันขึ้นมาได้ประมาณ 4-5 ใบนะครับ ใบน้อย 4-5 ใบ เอาปุ๋ยขี้หมูมาโรยจักหน่อย พอได้มันได้กลิ่นว่ามีปุ๋ยมีหยัง ให้มันงามขึ้นไว แต่ว่าปุ๋ยขี้ไก่บ่แนะนำให้เอามาหว่าน บ่แนะนำเอามาให้เอามาอ่อย <laughs> บ่แนะนำให้เอามาอ่อยญ้อนว่าปุ๋ยขี้ไก่น่ะมันเค็ม มันเค็มหลายแรง เพราะว่าแปลงก่อนหน้านี้เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ ขี้ไก่ใส่แล้วแล้ว รอบแรกบ่ขึ้น รอบสองบ่ได้เอาใส่เดะ มันเป็นขี้เก่ามันละจากรอบแรก มันก็ขึ้นตามที่เห็น ตามที่เห็นตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเป็นขึ้นมาย่อมมาแย่ม เพราะว่าต้นพริกตอนน้อยน้อยมันสิบ่ค่อยแข็งแรงคือจั่งตอนใหญ่ แต่ตอนใหญ่แล้วมันก็ยังแข็งแรงบ่คัก เพราะว่าพริกหนุ่มเขียวหนุ่มขาวหมู่นี้มันจะบ่ทนต่อสภาพแวดล้อมต่างต่างนะครับ มันเป็นพืชที่ต้องการประคบประหงม บ่คือพริกพวกพริกน้อย พริกแดง พริกจินดาหมู่นี้ แต่ว่าอันเขียวๆ อยู่นี่นี่ เห็นเป็นก้อนเป็นก้อนน้อยๆ คอลอแคแหลนี่ เป็นปุ๋ยขี้งัวนะครับ ใส่ตั้งแต่ก่อนที่หว่าน ใส่ตอนที่ จั่งใด ตอนที่แบบต้นพริกนี่กำลังงอกขึ้นมานะครับ ใส่ช่วงประมาณนั้นแหละ ใส่เพื่ออ้อยว่าให้ต้นพริกมีปุ๋ย เกิดการงอกขึ้นมาไวนะครับ แต่ว่าคันเป็นกล้าเมล็ดพันธุ์ต่างๆ นี่ แนะนำให้ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะครับ ปุ๋ยมูลงัวเฮานี่แหละ ปุ๋ยขี้งัว ขี้งัวขี้ควายเฮานี่แหละ เพราะว่าปุ๋ยขี้มูลงัวมูลควายนี่มันจะมีความเข้มข้น ความเค็มบ่หลายนะครับ มันก็เหมาะกับการใส่พวกต้นกล้าน้อยๆ นะครับ คันขี้ไก่ขี้หมูนี่แนะนำให้ใส่ยามเราปลูก ยามเราปลูกลงแปลง ลงแปลงลงนั่นแล้ว ต้นมันกำลังสิใหญ่ กำลังสิแตกพุ่มแตกหยัง แนะนำให้ใส่ตอนนั้น เพราะว่าตัวนั้นมันจะเร่ง นะครับ เพิ่นหด มานำเพิ่นซื่อๆ นี่ งามแฮงเธออยู่ในกล้อง แต่ว่าจุ่มนั่นน่ะ เพิ่งเกิดอ่ะ อยู่หน้ามึง ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ติดตามกันต่อๆ ไปพุ้นล่ะ